สวัสดีครับ คลิปนี้จะมาสอนวิธีการ โอน Ethereum นะครับจากจาก Bitkub นะครับเข้ามาที่กระเป๋า Trust Wallet นะครับ ซึ่งก็ก่อนที่เราจะไปไปโอนเงินมาได้เราก็ต้องเข้ามาที่ Trust Wallet เพื่อมาเอาตัว address นะครับ ก็เลือกที่ Ethereum ใช่ไหมครับ แล้วก็เข้ามาที่ Receive นะครับ เพื่อคัดลอกสำเนาตรงนี้นะครับ จริงๆ ตัวเลขนี้เราสามารถ Copy ไว้ตรงไหนสักที่หนึ่งก็ได้นะครับ ไม่ต้องเข้ามาเอาตรงนี้ตลอดก็ได้นะครับ เสร็จปุ๊บก็ให้ไปที่ Bitkub นะครับ Bitkub ซึ่งเราจะต้องมี Ethereum ไว้ให้เรียบร้อยก่อนนะครับ เสร็จปุ๊บพอเข้ามาที่ Bitkub เลือกที่ Wallet แล้วก็มาที่เหรียญ Ethereum นะครับ ตอนนี้ผมมีอยู่ ศูนย์จุดศูนย์เจ็ดเก้า ผมก็จะทำการ ถอนนะครับ ก็คือการถอนจากตรงนี้ไปไปฝากที่ Trust Wallet ก็ต้องเลือกถอนนะครับ ถอนเสร็จปุ๊บใส่จำนวนที่เราต้องการถอนนะครับ อ่ะเดี๋ยวก่อนอันดับแรกผมมาใส่อันนี้ก่อนนะครับ ใส่ที่อยู่ก่อนที่เราคัดลอกไว้ก็วางลงไปนะครับ เช็คให้ถูกต้องนะครับว่าตรง แล้วก็ใส่จำนวนนะครับ ผมจะ โยกไป ศูนย์จุดศูนย์ เจ็ด เก้า สามแปด คือเอาไปหมดเลยนะครับ ศูนย์จุดศูนย์เจ็ดเก้าสามแปดสี่เจ็ดสอง อาจจะไม่ต้องใส่อย่างนี้ทุกครั้งนะครับ ก็คือแล้วแต่เราจะอาจจะโอนไป ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งสาม อะไรอย่างนี้ ให้มันพอดีตามนั้นเลยก็ได้ แล้วเดี๋ยว แต่ต้องถ้าเราโอนจาก Bitkub ต้องดูว่ามันจะมีค่าธรรมเนียมนะครับ ค่าธรรมเนียม ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ห้า อีเทอร์นะครับ จำนวนที่ได้รับปลายทางจะได้รับแค่ ศูนย์จุดศูนย์ เจ็ดสี่ อะไรตรงนี้นะครับ มันจะโดนหักไป ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์ห้า นะครับ ต้องดูว่าหลังจากหักแล้วปลายทางที่ได้รับเพียงพอหรือเปล่าที่เราจะไปใช้นะครับ อ่า โอเค อันนี้พอดีผมมันขาดอีกไม่เยอะ ผมขาดแค่ ศูนย์จุดศูนย์หก อะไรนะ ผมก็เลยโอนไปเผื่อๆไว้เลยนะครับ อ่า เสร็จปุ๊บ อันนี้เป็นรหัส รหัส อ่า ทู เอฟ เอ ของผมนะครับ อ่า หลังจาก copy รหัส อ่า two factor มาใส่ก็กด withdraw นะครับ withdraw แล้วกด yes นะครับ อ่า นะครับ ดูขั้นตอนก็ข้างบนขึ้นว่า waiting นะครับ หลังจากตรงนี้การถอน Ethereum จาก จากตัว Bitkub เนี่ยครับ มันจะต้องเข้าไปที่อีเมลเพื่อยืนยันด้วยนะครับ ยืนยันอีเมลนะครับ ก็น่าจะมีเมลเข้ามาแล้ว นะครับ เดี๋ยว อ่า นี่นะครับ ข้างบนสุด ศูนย์จุดศูนย์เจ็ด อะไรสักอย่างเนี่ยนะครับ ก็เข้าไปที่นั้น แล้วก็กดคลิกที่นี่เพื่อยืนยันนะครับ เป็นการยืนยัน ยืนยันการถอนนะครับ ก็ โอเค เรียบร้อยนะครับ ก็ออกจากหน้านี้ได้ กลับไปที่ Bitkub นะครับ กลับมาที่ Bitkub อ่า ตอนนี้ก็จะขึ้นว่า processing ครับ อยู่ระหว่างการโอนไปนะครับ ซึ่งปกติก็ขึ้นอยู่กับ transaction นะ ช่วงเวลานั้นๆนะครับ ก็คือ คนใช้บริการเยอะแค่ไหนมากน้อยแค่ไหนอะไรครับ มันก็จะช้าจะเร็วขึ้นอยู่กับตรงนี้นะครับ ก็รอสักครู่หนึ่ง พอเรียบร้อยปุ๊บเงินออกจาก ออกจาก Bitkub ไปแล้วก็ไปเช็คที่กระเป๋าตรงนู้นได้เลยนะครับ ไปหมดแล้วนะครับ ออกจากนี้ไปหมดแล้ว เดี๋ยวผมไปเช็คที่เช็คที่ Trust Wallet นะครับ ว่าเข้าหรือยัง อาจจะใช้เวลาตรงนี้สักครู่หนึ่งนะครับ คือมันออกจาก Bitkub แล้วแต่ว่ามันอยู่ในบล็อกเชนนะครับ จะใช้เวลารอสักครู่หนึ่งเดี๋ยวก็เข้านะครับ ปกติไม่นานไม่กี่นาทีนะครับ ครับผมก็มาเรียบร้อยนะครับ เมื่อกี้ผมมีอยู่ ศูนย์จุดสองหก อะไรสักอย่าง ตอนนี้ขึ้นมาเป็น ศูนย์จุดสาม แล้วนะครับ ก็ขึ้นมาเรียบร้อยก็จะมี transaction ให้ดูตรงนี้เลยนะครับ ว่ารับเงินมาจากที่ไหนนะครับ รับมาจากกระเป๋าที่ที่ตัว Bitkub นะครับ อีกยอดเนี่ย ศูนย์จุดศูนย์เจ็ดสี่ ครับ เป็นอันเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้เราก็มีเงินอยู่ในกระเป๋า Trust Wallet เรียบร้อยครับ ผมก็นำไปใช้ได้ตามต้องการเลยครับ ขอบคุณครับ